สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Fintoch ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Top Network นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปอธิบายขั้นตอนในการสมัครนะครับ หลังจากที่เราได้รับลิงก์นะครับ จากผู้แนะนำหรือคนที่หวังดีกับเรานะในการให้ข้อมูลตรงนี้ หรือส่งข้อมูลตรงนี้มาให้เราเป็นวิดีโอก็ตาม หลังจากเขาส่งนะครับลิงก์มาให้เรานะครับ เราเข้าไปดูเราจะเห็นลิงก์นี้ฮะที่เขียนว่าเว็บไซต์ fintoch.com เนี่ยนะฮะก่อนจะไปตรงนั้นครับผมแนะนำให้ท่านอย่างนี้ครับ ทุกท่านต้องมาดาวน์โหลดก่อนดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า www นะครับ .fintoch นะฮะนี่ fintoch.com นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อนเพราะว่าการมาตรงนี้จะมีการอัปเดตนะครับ แอปพลิเคชันที่คุณจะติดตั้งในเครื่องของคุณทั้งระบบ Android และ iOS เนี่ยตรงนี้ได้นะครับ จะกดดาวน์โหลดหรือจะไปกดที่ Get Start Now ก็ได้มันจะวิ่งมาตรงนี้นะครับนะฮะวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ หรือวิ่งมาที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ เราเลือกแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ว่าเราจะติดตั้งในเครื่องแบบไหนนะครับอ่ะถ้าเรากด Android โทรศัพท์เราเป็น Note นะครับเป็น Samsung เป็น vivo อะไรนะครับ ที่ระบบ Android แล้วกด Android ไปเลยนะครับ ระบบจะทำการดาวน์โหลดนะเนื่องจากอันนี้ผมเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มีอยู่ในเครื่องแล้ว จึงนี่ฮะเขาบอกว่าต้องการดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ Fintoch 2.0.0 นะอันนี้ใหม่ล่าสุดเฉพาะวันนี้เราเปิดตัววันนี้เลยนะฮะดาวน์โหลดเลยนะครับ อันนี้ผมทำดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่ามันมีขั้นตอนการดาวน์โหลดเห็นไหมฮะเวลาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ให้คุณเปิดนะครับ เปิดเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าหากเครื่องคุณมีการล็อกนะครับว่า ไม่สามารถติดตั้งกับแอปที่มาแหล่งที่ไม่รู้จักได้นะให้คุณไปตั้งค่านะครับใน Android นะครับไปตั้งค่าว่าให้ติ๊กเลือกว่าสามารถติดตั้งได้จากแหล่งที่ไม่รู้จักนะครับ ตรงนี้เวลาคุณติดตั้งเสร็จนะขั้นตอนการติดตั้งก็ให้มันทำงานไปนะครับ ตรงนี้ผมยกเลิกนิดหนึ่งปล่อยมันติดตั้งไปจนเสร็จนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับ ให้มาดูที่หน้านะครับ ตรงนี้นะครับในนี่เนี่ยจะเป็นตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ Fintoch เนี่ยนะฮะ Fintoch เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะตรงนี้จะขึ้นเป็นโลโก้นี้เลย แสดงว่าขึ้นโลโก้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลานั้นนะครับคุณจะเข้ามาให้คุณไปที่ ลิงก์ที่คุณขอมานะครับ นี่กดลิงก์ก่อนนะครับ1ทีเพื่อสร้าง ID ก่อนนะครับ อันนี้เป็นลิงก์แนะนำจาก upline ของเราครับ เห็นไหมฮะสร้าง ID บางคนเนี่ยไม่สามารถกดตรงนี้ได้ในเบราว์เซอร์ของ Line เอง ให้คุณไปเปิดในเบราว์เซอร์ที่เป็นเริ่มต้นหรือ Chrome นั่นเองนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ create นะครับ ตอนนี้เราจะ create ID แล้ว แตกต่างกันนะครับ ลิงก์ที่เขาให้มาก็คือลิงก์ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเรามีลิงก์เราส่งให้เพื่อนไปเนี่ย ก่อนที่เขาจะสมัครหรือเอาไปใช้ในแอปได้ เขาต้องทำการ create wallet ID ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราได้มาปุ๊บเรา create wallet ID เลยนะครับ นี่ create เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคัดลอกครับ ไปติ๊กตรงนี้ครับ เนี่ยติ๊กคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกบวกซ้อนๆเนี่ยนะคัดลอก แสดงว่าเราคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลานั้นนะครับให้กลับมาหาคน upline เรานิดนึง upline เรานิดนึงว่าอ่ะเรา ID ของเราทวนให้เขาดูนิดนึงว่าเราคัดลอกมาไหมนี่ฮะมาแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตรงนี้แหละฮะไปใส่ใน wallet นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปกดเปิดกระเป๋านิดนึงนะครับขอปิดวิดีโอตรงนี้pause นิดนึงครับไปเปิดกระเป๋าไปเปิดแอป Fintoch นิดนึงนะครับ นะครับกลับมาแล้วผมเปิดแอป Fintoch นะครับจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับหน้านี้คือหน้า Home นะครับหน้าตาครับเป็นแบบนี้นะในแอป Fintoch นะครับซึ่งจะมีประกาศต่างๆ ล่าสุดคือวันนี้นะครับ Hybrid 2.0 นะของ Fintoch เราเปิดระบบแล้วนะครับเราจะสามารถฝากเงินหรือเอาเงินเข้าทางระบบเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะเป็นระบบไฮบริดเลยนะฝากจากเงินบาทก็ได้เลยนะครับฝากจากเงินคริปโตต่างๆ USDT ก็ได้จาก Binance จาก Bitkub จาก Satang Pro อะไรได้หมด หรือจากบัญชีธนาคารเราโดยตรงเข้าไปเลยก็ได้ มาตรงนี้ครับก่อนอื่นเลยครับให้มาที่เมนู wallet ครับแสดงว่าเรายังไม่มีนะครับรหัสของการทำธุรกิจนะครับของหรือเป็นนักลงทุนใน Fintoch นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมา create ครับหลังจากเราคัดลอกมาแล้วจำได้ไหมฮะคัดลอก ID นะครับจากที่เราขอจาก upline มานะครับเข้าตรงคำว่าเดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ create wallet เลยครับเราต้องการ create wallet แล้วเอาตรงนี้ครับคำว่า wallet ID เนี่ยครับเอามาวางตรงนี้นะครับมาวางตรงนี้นะครับก็คือที่เราเป็น ID ของเรานั่นแหละที่เรา create จากลิงก์แนะนำของผู้แนะนำเรา ให้ตั้งนะครับ password ตรงนี้นะครับเป็นอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กนะภาษาอังกฤษนะตัวใหญ่แล้วมีตัวเล็กแล้วมีตัวเลขนะครับ แล้วมีอักษรพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับสองอันครับสองครั้งนะครับสองครั้งเหมือนกันนะต้องคีย์ให้เหมือนกันพอคีย์เหมือนกันนะครับ คุณก็จะนะครับสำเร็จแล้วเนี่ยตรงนี้กดลงมานะครับ ข้างล่างไม่ต้องใส่นะครับ password hint นะไม่ต้องใส่นะฮะเรา create ไปได้เลย นี่ฮะ create ไปเลยนะครับ ตรงขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าจุดนี้คือเป็นจุดนะครับ แสดงการเป็นเจ้าของของ wallet ฉบับนี้ เราต้องทำการ backup ถ้าการ backup ตรงนี้ครับ มันจะไปเจอ 12 วลีนะครับ 12 วลี ก็คือเป็นคำภาษาอังกฤษเรียงกันนะฮะ 12 คำนะครับ เราจะต้องทำการ save นะครับ ด้วยการถ่ายเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วเก็บไว้หรือเขียนครับ เขียนลงกระดาษเลย เขียนให้ถูกต้องทุกตัวอักษรอย่างเงี้ยนะฮะ เรียงลำดับตามลำดับมาเลยปื้ดปื้ดนะฮะ แล้วทำการนะครับยืนยัน โดยการที่เรากด next ไปเรื่อยๆ มันจะให้เรากรอกครับ อันแรกมันจะโชว์ก่อน 12 วลี อันต่อไปจะให้เรากรอกทีละอันทีละอันครับ จนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ว่าเรากรอกครบถ้วนแล้วเรากด done นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อวิดีโอตรงนี้ที ตรงนี้มันสามารถบันทึกได้นะครับ เนื่องจากเป็นความปลอดภัยของระบบเขา ผมจะขอโอตรงนี้นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยคลิปต่อไปอีกทีนึง นะครับ หากคุณกดถูกนะเรียบร้อย 12 วลีนะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วเก็บไว้ให้ดีมากๆนะ ตรงนี้เป็นจุดเดียวที่เป็นการแสดงตัวตนของคุณครับ เพราะระบบนี้ไม่ต้อง KYC นะครับ เป็นการใช้ address จากกระเป๋า wallet หรือว่ากระเป๋าระบบบล็อกเชนของคุณในตัวนะครับ เพราะนั้นคุณเก็บอันนี้ไว้ให้ดี หลังจากนั้นกดคำว่า done นะฮะ นะฮะเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะมีความเตือนนิดนึงนะฮะเรื่องของการเก็บอักษรนะฮะแสดงว่าเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ2ส่วนด้วยกันนะครับในแอปนี้นะจะมี 2 ส่วนนี้ส่วนที่1นะครับก็คือ wallet คือกระเป๋านะเห็นเมนูทางข้างล่างไหมฮะทางขวาสุด อันนี้จะมี wallet จะเป็นเหรียญต่างๆนะครับ BTC BNB นะครับ USDT เห็นไหมมี 3 ประเภท ระบบนี้ครับ Fintoch สามารถเอาเงินเข้ามาเนี่ยในระบบเป็นเหรียญ USDT เนี่ยทั้งหมด 3 chain เลยนะไม่ว่าจะเป็น chain ของ Tron เอง TRC 20 นะจะเป็น chain ของ Binance Smart Chain เองนะ BEP 20 หรือจะเป็น chain ของ Ethereum เนี่ย ERC 20 ก็ได้ แต่ผมนะในกลุ่มผมขอแนะนำนะครับ เราเอาเข้าแบบไหนมันจะออกแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเอาเข้าเป็น chain ที่ชื่อว่านะครับUSDT ที่เป็น BEP 20 หรือ Binance Smart Chain ดีกว่า เพราะว่าในระบบนี้ครับจะใช้แก๊สก็คือเป็น BEP มี BNB นะครับเป็นแก๊สตรงนี้นะครับ เพราะนั้น 2 ส่วนที่เราต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อที่เราจะทำธุรกิจนี้ก็คือเติมเข้าไปใน USDT นะครับที่เป็นนะครับBNB นะครับเนี่ยฮะกระเป๋านะครับไปกดคำว่า receive นะครับมันจะขึ้นเลขกระเป๋ามาให้เราคัดลอกนะดูดีๆนะฮะเราคัดลอกไว้เราจำได้เลยว่าลงท้ายด้วยCD4C เห็นไหมฮะนะฮะถ้าเราคัดลอกไปนะครับเป็นอย่างนี้ มันจะเป็น USDT ที่เป็นกระเป๋านะครับ Binance Smart Chain นะครับเวลานั้นเราต้องโอนเงินเข้ามาครับจำนวน 100 ดอลลาร์มาที่กระเป๋านี้ ถ้าเราโอนจาก Bitkub นะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 0.8 เพราะนั้นเวลาเราโอนนะครับตั้งค่าโอนให้เขียนว่าโอนมาที่ 100.8 ดอลลาร์นะครับมันจะหักค่าธรรมเนียม 0.8 นะครับก็จะเหลือ 100 ปลายทางตรงนี้ อันนี้คือการโอนจากตรงนั้นมาเดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่นะครับในกระเป๋าเดียวกันครับให้คุณโอนพอโอนเสร็จสรรพนะรอบนึงก่อนนะจาก Bitkub มาหลังจากนั้นคุณมาโอนเหรียญที่ชื่อว่า BNB เพราะฉะนั้นนะในกระเป๋าต้นทางของคุณนะครับจะเป็น Bitkub หรืออะไรก็แต่ต้องมีเหรียญ BNB ด้วยนะครับเพื่อใช้เป็นค่าแก๊สเราก็ใช้นะครับสังเกตดูนะครับ address ตรงนี้เรามากดรับเหมือนกันแต่จะเป็น address เดียวกันเห็นไหมฮะเนื่องจาก BSC เนี่ย Smart Chain เนี่ยมันฉลาดอยู่แล้ว เราโอนที่กระเป๋าเลขเดียวกันเลยครับนะครับจาก Bitkub มาแต่เลือกชนิดเป็น BNB นะครับหลังจากนั้นเราวางกระเป๋าอันเดียวกันนะเลขเดียวกันนะมาแล้วก็ใส่มาเพียง 0.002 BNB นะครับมันหักค่าธรรมเนียมอะไรแล้วมันจะอยู่ที่ปลายทางอยู่ประมาณ 0.0015 กว่าๆเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรเราจะพอค่าแก๊สเพราะค่าแก๊สใช้น้อยมากๆนะครับหลังจากนั้นคุณโอนเข้ามาเสร็จนะครับมันก็จะมีเงินโชว์ทั้ง 2 ส่วนก็คือ BNB แล้วก็โชว์ในส่วน US DT ที่เป็น BSP นะครับโอเค ตรงนี้พอมาตรงนี้เดี๋ยวจะไปขั้นตอนในการที่เราจะฝากเงิน เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไป แต่ตรงนี้ครับถ้าหากเราต้องการที่เราจะมาดูข้อมูลนะครับ ให้ back กลับมานิดนึงครับ เราจะเห็นข้อมูลต่างๆ ในเมนูต่างๆ ตรงนี้ด้วยว่าทำงานยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีการรายงานต่างๆ ในช่วงในเมนูของ lending ตรงนี้นะครับ จะมีการอธิบายว่าเรามีการลงทุนไหมเราจะเห็นรายละเอียดนะครับว่าเราลงทุนเท่าไหร่ ตรงนี้นะเรายังไม่เห็นไหมฮะไม่มีอะไรขึ้นมา เพราะว่ามันจะบอกเวลาที่เราสมัครไปนะครับเนี่ยสมัครไปแต่เรายังไม่ได้ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าลงปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นโชว์มาเลยว่าเรารับอะไรไงได้บ้างนะส่วน profit ตรงนี้เมนูนี้จะเป็นการบอกครับว่า แต่ละวันนะครับเรามียอดลงไปเท่าไหร่นะตอนนี้ส่วนตัวเรายังไม่มีการลงเห็นไหมฮะทีมเราก็ไม่มีเห็นไหมฮะข้างล่างจะเป็นทีมนะฮะข้างบนจะเป็นยอดส่วนตัวแล้วก็ถัดลงมาเป็นทีมเนี่ยจะบอกจำนวนคนด้วยจะบอกจำนวนยอดทั้งหมดด้วยนะครับส่วนตรงนี้ครับFTS Subscribe Live Quota เนี่ยก็คือเป็นโควต้าที่เราจะได้รับนะครับคริปโตหรือโทเค็นยี่ห้อ FTS ก็คือของระบบ Fintoch นี่แหละอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับเพราะมันเป็นการสะสมโดยอัตโนมัติจากการที่เราลงทุนหรือเข้ามาฝากเงินกับ Fintoch นั่นเองนะครับสองส่วนตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวจะติดตามนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับที่เราจะบอกวิธีการที่เอาเงินเข้ากระเป๋าทำยังไงเอาเข้าเสร็จปุ๊บแล้วทำการนะครับ Go Finance หรือทำงานเอาเงินไปลงทุนในระบบ Finance เนี่ย DeFinance ของ Fintoch ทำยังไงบ้างนะครับติดตามในคลิปต่อไปครับรับรองสุดยอดแน่ๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ